มาทำการตอนหมูนะครับ ตอนหมูที่เกาหลี วิธีการตอนนะครับ ใช้มีดกรีดลงไป ที่เอา ไข่หำหมูแล้วก็กรีด แล้วเราก็จะบีบ ไข่มันออก แล้วก็ ใช้นิ้วล็อก ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการดึง แล้วเราก็จะใช้ยาฉีดนะครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ตอนง่ายมากนะครับตอนง่ายมาก ดูอีกครั้งนะครับ กรีดนะครับ กรีดนะครับ แล้วก็จะบีบมันออกมานะครับ แล้วเราจะใช้นิ้วล็อกนะครับแล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็จะใช้ยาฉีดนะครับ วิธีการตอนแบบนี้จะทำให้เลือดไม่ค่อยไหลมากนะครับ แล้วแผลก็จะแห้งไวนะครับ ดูอีกครั้งนะครับตัวที่สาม จะใช้มีดกรีดลงไปนะครับ สองครั้งนะครับ แล้วก็จะบีบออกมานะครับ จะเป็นสองไข่อย่างนี้นะครับแล้วก็ ใช้นิ้วล็อก ดึงออกมาเลยนะครับไม่ต้องตัดนะครับ แล้วจะใช้ยาฉีดนะครับ รวดเร็วครับวิธีนี้ ดูอีกครั้งนะครับ จะใช้นิ้วมือบีบออกมาครับ จะเป็นสองไข่อย่างนี้ครับ แล้วใช้นิ้วล็อกนะครับ ทำการดึงออกมาเลยนะครับไม่ต้องตัด แล้วก็เล็ม ตัวเป็นไส้นิดหน่อย ทำการฉีดสเปรย์นะครับ เร็วมากนะครับเป็นการวิธีการตอนหมูแบบเกาหลีนะครับ หรือ ฮันกุกซาลาม
อืม
ฮันกุก เมื่อกี้มีใครหนึ่งวะ ใครหนึ่งหายไปใส่ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้มีไข่เดียว
이거 다 남자.
อ่าน้ำตา น้ำใจโย 여자 네
많이 많이 남자
เอาดิ
많이. 오케이 오케이 다시.
วันนี้ตอนเยอะมากนะครับ ทั้งหมดเลย ไม่ยากนะครับไม่ยาก จะทำการตอนหมูประมาณ อายุประมาณสิบวันนะครับถ้าใหญ่กว่านั้นถ้าอายุมากกว่านั้นมันจะตอนยากนะครับยากครับ
오케이.